สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าไปดูรายงานการซื้อขายหุ้นของผู้บริหารนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ในหลายๆครั้งนะครับเราก็พยายามที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับราคาหุ้นที่เราสนใจนะว่าทำไมวันนี้มันถึงมีการปรับตัวขึ้นที่สูงจังเลยวันนี้ทำไมมันมีการปรับตัวลงที่ค่อนข้างรุนแรงจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการปรับตัวขึ้นของราคาหรือว่าการปรับตัวลงของราคาสิ่งที่จะเป็นตัว confirm การปรับตัวขึ้นหรือว่าปรับตัวลงได้อีกอันนึงก็คือ volume การซื้อขายในแต่ละวันนะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับเราเองนะก็จะรู้แค่ว่า volume ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับมีปริมาณเท่าไหร่มากน้อยเพียงใดมีแรงซื้อมากเกินไปหรือว่ามีแรงขายมากเกินไปเท่านั้นเองนะครับในส่วนของรายละเอียดที่มันเป็นรายละเอียดที่ยิบย่อยลงไปเนี่ยเราจะไม่รู้นะครับอย่างจำพวกว่าวันนี้มีใครที่ซื้อหุ้นตัวนี้ไปบ้างมีใครที่ขายหุ้นอันนี้ไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเราได้ข้อมูลอะไรประมาณนี้มานะครับหรือว่าใกล้เคียงขึ้นมานิดนึงนะมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างช่วยเราได้เยอะนะครับอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าผู้บริหารท่านนี้มีการซื้อหุ้นตัวนี้เข้ามาเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าผู้บริหารท่านนี้มีการขายหุ้นตัวเองออกไปในปริมาณที่เยอะมากไปหรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นข้อมูลในการที่จะให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อหุ้นขึ้นมาหรือว่าจะขายหุ้นออกไปดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำเว็บไซต์แล้วก็จะมาบอกวิธีการเข้าไปดูรายงานการซื้อขายหุ้นของผู้บริหารนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้เราไปดูหุ้นต่างๆที่เราสนใจนะว่าเฮ้ยผู้บริหารมีการซื้อหุ้นเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าผู้บริหารมีการขายหุ้นออกไปหรือเปล่านั่นเองนะโอเคครับก็เกริ่นมาค่อนข้างยาวแล้วนะครับเราไปดูเว็บไซต์ตัวนั้นดีกว่าแล้วก็ไปดูวิธีการเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์ตัวนั้นนะครับว่ามีวิธีการใช้งานยังไงนะไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออธิบายเกี่ยวกับเว็บไซต์อันนี้ก่อนก็แล้วกันนะเอาแบบคร่าวๆเลยนะครับเว็บไซต์อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของกลต.นั่นเองซึ่งกลต.นะครับก็เป็นผู้กำกับดูแลการซื้อขายหลักทรัพย์ต่างๆภายในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็วางใจได้เลยนะว่าเว็บไซต์เนี้ยเป็นเว็บไซต์ที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ของกลต.นั่นเองโอเคครับในส่วนของลิงก์ของเว็บไซต์นี้ผมจะทิ้งไว้ในรายละเอียดคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปในรายละเอียดแล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของเว็บไซต์นี้ได้เลยนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆกดเข้ามาตามลิงก์นี้นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้โดยตรงเลยนะ เพราะว่าการที่เราจะเข้าไปหาเองนะครับ อย่างผมเนี่ยเข้าไปหาแบบโดดๆเลยโดยที่ไม่ผ่านลิงก์อันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งหน้าตรงนี้มันก็มีชื่อว่าข้อมูลแบบรายงานการเปลี่ยนแปลง การถือหลักทรัพย์ และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของผู้บริหารแบบ 59 ซึ่งอันนี้นะครับเราก็จะเอาไว้ใช้ดูการซื้อขายหุ้นของผู้บริหาร เกี่ยวกับหุ้นที่เรามีความสนใจอยู่นะครับ ว่าผู้บริหารเนี่ยมีการขายหุ้นออกไปหรือเปล่า หรือว่ามีการซื้อหุ้นกลับมาหรือเปล่า ซื้อในปริมาณที่เยอะหรือเปล่า หรือว่าขายออกไปในปริมาณที่เยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีวิธีการดูดังนี้นะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะครับก็คือชื่อบริษัทเต็มๆของหุ้นที่เราสนใจอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการหาชื่อเต็มๆของบริษัทที่เราสนใจอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ set.or.th ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นที่เราสนใจเข้าไปนะ มันก็จะบอกเป็นชื่อบริษัทเต็มๆให้เรานะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะเอาเป็นหุ้นแจ๊สนะ ผมก็เลยไปพิมพ์ชื่อหุ้นแจ๊สนะครับ เพื่อที่จะเอาชื่อบริษัทเต็มๆของหุ้นแจ๊สมานั่นเองนะครับพิมพ์ชื่อหุ้นแจ๊สตรงค้นหานะครับ แล้วก็ค้นหาออกมานี่ครับ เราก็จะได้เป็นชื่อบริษัทเต็มๆของหุ้นแจ๊สแล้วนั่นเอง ซึ่งก็คือบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนนะครับ จากนั้นเราก็กลับไปที่เว็บไซต์ของกลต.เราเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่เราจะไปดูการซื้อขายหุ้นของผู้บริหารนะครับ ว่าของหุ้นแจ๊สเนี่ยเขามีการซื้อขายหุ้นของผู้บริหารหรือเปล่านะครับตรงหน้าเว็บไซต์ของกลต.นะครับ ให้เรากดไปที่บริษัทผู้ออกหลักทรัพย์นะครับ ตรงนี้ จากนั้นให้เราเลื่อนลงไปหาชื่อบริษัทที่เราอยากจะเข้าไปดูการซื้อขายหุ้นของผู้บริหารนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจะเข้าไปดูบริษัท Jasmine นะครับ หรือว่าหุ้นแจ๊สนั่นเองนะ ผมก็จะเลื่อนลงไปดูหาบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนนะครับซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะเรียงตามตัวอักษรเลยนะ ตั้งแต่ตัวคำว่าบริษัทเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Touch ถัดลงมาก็จะเป็นธนาคาร แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นบริษัทนะครับ แล้วก็ไล่ตามชื่อของตัวบริษัทเลยนั่นเอง โอเคครับ เมื่อเราเจอบริษัทที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการกดลงไปที่ตัวบริษัทนั้นเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็คือบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนนะ ผมก็กดลงไปเลยครับทีนี้นะครับในส่วนของวันที่เราก็ต้องมาตั้งค่านะครับ ว่าเราจะดูตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ในที่นี้นะครับผมจะดูตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือวันที่ 28 เดือนพฤษภาคม 2563 นะครับ ผมก็จะทำการตั้งค่าลงไปนะในช่องแรกก็จะเป็นวันตั้งต้นนะครับ แล้วก็ช่องที่2ก็จะเป็นวันสิ้นสุดนะ ในส่วนของวันสิ้นสุดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นวันที่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ เมื่อเราเลือกวันที่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ เราจะต้องเลือกเป็นวันที่ได้มาทับจำหน่าย จากนั้นนะครับให้เราไปกดที่ค้นหา ข้อมูลการค้นหานะครับ จะเป็นข้อมูลย้อนหลังไม่เกิน 3 ปีนะครับ นับจากวันที่เอกสารส่งมาถึงสำนักงานนั่นเอง เมื่อเรากดค้นหาแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีการโหลดข้อมูลขึ้นมา เมื่อเว็บไซต์โหลดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงไปดูข้างล่างได้เลยนะ มันก็จะเป็นรายละเอียดการซื้อขายหุ้นของผู้บริหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของบริษัทนะครับ หรือว่าชื่อของหุ้นตัวนั้นๆที่เราสนใจ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นชื่อผู้บริหารที่มีการขายหุ้น หรือว่ามีการซื้อหุ้นนั้นๆมานะครับ ตรงความสัมพันธ์นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะ มันจะเขียนว่าผู้รายงานนะครับ โดยปกติแล้วคนไหนที่เป็นคนขายหรือว่าคนไหนที่เป็นคนซื้อนะ จะต้องมาเป็นผู้รายงานนะครับ ในที่นี้ก็คือผู้บริหารท่านนี้นะครับ เขาเป็นคนซื้อ เขาก็เลยต้องมารายงานนะครับ ถัดมาก็จะเป็นประเภทหลักทรัพย์นะ ก็จะเป็นหุ้นสามัญนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกก็จะเป็นวันที่ได้มานะครับ หรือว่าวันที่จำหน่าย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นจำนวนนะครับจำนวนหุ้น แล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็วิธีการจำหน่ายหรือว่าวิธีการได้มานะครับ ก็จะเป็นการซื้อ แล้วก็ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็จะเป็นหมายเหตุต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของการซื้อในครั้งนี้นะครับ มันบอกละเอียดถึงขนาดว่าบริษัทหลักทรัพย์ไหนนะที่เป็นนายหน้าในการซื้อในครั้งนี้เลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือวิธีการง่ายๆนะของการเข้าไปดูรายงานการซื้อขายหุ้นของผู้บริหารนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเว็บไซต์ดีๆอย่างนี้นะครับของกลต.นะที่ทำให้เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลที่ละเอียดได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเรารู้ว่าผู้บริหารท่านนี้มีการซื้อหุ้นเข้ามาเพิ่ม หรือว่ามีการขายหุ้นออกไปในปริมาณที่มากจนเกินไปนะครับ มันก็จะช่วยเป็นข้อมูลให้เราในการตัดสินใจว่าจะถือหุ้นตัวนี้ไว้ต่อไหม หรือว่าจะขายหุ้นตัวนี้ออกไป หรือว่าจะอะไรต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีละกันนะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อชี้แนะเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ